มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ กันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยยายแลนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดยายแลงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆ ชัดๆ กับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อค่ะ เลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆ เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆ ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆ เลยค่ะกับเลข 3 ตัวนะคะ และก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ หวยใกล้หมดแล้วนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆ ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับเลขเด็ดหวยยายแลงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะคะ กับเลข 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆ เลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ